คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหาที่หยาบคาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เอาละครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยนะ ทำอะไรครับ รถกูคว่ำเลย รถกูมา ไอ้สัตว์
รถไรประโยชน์
เอาละครับคุณผู้ชมครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมนะครับอยู่ต้อนรับเข้าสู่ GTA V นะฮะออนไลน์นะครับ
Yes
กับบาบูม ที่ห่างหายไปนานมากๆทำไมต้องเงี้ย นี่ก็วิ่งจังเลย
พูดมากกว่า
กูก่อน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 
โอ้ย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 อะไรอะไรแล้วทำไมกูโดนรัวๆแล้วทำไมกูโดนรัวๆคือเหี้ยอะไร
กูก่อน กูก่อน เอาตายแล้วเหรอ
ทำไมกูโดน damage รัวๆแล้วปุ๊บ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 
เอ้า เอาละ
เหี้ยไม่โคตรโกงเลย ไอ้เบาเบาร้อนไหมเบา
เบาร้อน
เบาร้อนไหมรู้สึกลุกเป็นไฟเลย
เอาไอ้เราไม่ไอ้บูมมึงดูตัวนี้ มันตายท่าไอ้อย่ายิง โอ้ยไอ้เหี้ยมันเกรียมเลยเกรียม
โซโอพี
โซโอพี
เนี่ยคือเหี้ยอะไรเนี่ย
ไหนครับ
นี่ตรงนี้มันคืออะไรวะเนี่ย
ไหนบูมอยู่ไหนเนี่ย
ที่กูยืนอยู่บนรถเนี่ย
อ่ะ อ๋อนี่ไงนี่ ทำอะไรเนี่ย เอา <laughs> อีนี่มึงต้องไปสอบใบขับขี่ใหม่ เอาโอ้ย สำหรับวันนี้นะเราจะไปเป็นแก๊งซิ่ง นะแก๊งซิ่งสุราษฎร์นี่เขาเรียกว่าอะไรครับ
เขาเรียกเด็กแว้นทุกคนเหมือนกันได้พี่เด็กแว้นเด็กแว้นเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันนะ
อ๋อเด็กแว้นเหมือนกันเลย แว้นสุราษฎร์นี่เขามีรถอย่างพี่ป่ะน้อง โดท่อเนี่ยท่อนี่ตัดปาด
นี่ดู ยกล้อแล้วก่อน
ไหน
เน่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 สตันจำนี่
วะ ไหนวะพี่ยังเห็นบูมอยู่เฉยๆอยู่เลยเนี่ย
นะ
อ่ะบูม
ฮะ
เดี๋ยวบูมดูรถพี่นะไหม
แรงเหลือเกิน
แล้วเมื่อกี้กูชนไปแล้วนะ
มึงดูรถมึงขับได้เหี้ยมากไอ้เหี้ยรถ ดู
เดี๋ยวมันเขาเรียกว่าอะไรแบบนี้ยกล้อ
ไอ้เหี้ยเขาเรียกว่ายกล้อ
ยกล้อ
เห็นไหม
ทำไมภาษาใต้มันต้องมีขึ้นมีลงด้วยไหมยกล้อเมื่อกี้เว้ยพี่กดยกล้อเว้ยพี่ใส่ตีนเปล่าใช่ไหมเหมือนยกตีนเนี่ยนะ ดูดิ มึงเห็นล้อ
ไอ้เหี้ยแม่งคว่ำไปเลยไอ้เหี้ย
โอ้มาลองขับว่ะ
เดี๋ยวดูดิ
ไหน
ของแรงของแรง
ต้องไปเบิร์นต้องไปเบิร์น สับยก
ไอ้เหี้ยนั่นไปกันเอง
โอ้ย
เฮ้ยแล้วกูรอดได้ไง
ไอ้เหี้ยกดระเบิดได้ไหม สำหรับวันนี้เราจะพาไปตาลิบันกันนะวันนี้ต้องไป อะไร
กูวางมือเลยผมเมื่อยขอวางมือเลย
แจกอย่างนี้นี่
กูขอวางมือ
ชาวบ้านนี่งงเลย พาไปแจกของลับใช่ไหมวันนี้
ไอพี่ทำมือดิทำนิ้วได้ป่ะ
โอ้ ต้องกดอะไรวะ
ไหนลองดูลองดูดิ
ของพี่มันเป็นปืนวะ
เปลี่ยน ปืนเปลี่ยนกดแท็บเปลี่ยนปืนนี่
อ๋อได้ มันแท็บไม่ได้อ๋อนี่ใช่ไหม
เปลี่ยนเป็นมือ เปลี่ยนเป็นมือเปลี่ยนเป็นมือ ไปเลย
ได้ <laughs> เฮ้ยว่าไงเพื่อน
เฮ้ยมึงดูกูลูบหัวมึงกูลูบหัว ลูบหัว
ภาษาใต้นี่เขาเรียกว่าอะไรหัวขวดหัวขวดใช่ไหมหัวขวด
อ้วกกล้วย
นะหนังสือพิมพ์ชอบลงบ่อย นะหัวขวดหัวขวดเนี่ยหัวขวด
ประสานมือประสานมือ
อ๋อภาษามือ
ไป
เอา
ทำไมกูเห็นมึงค้างอยู่กับที่วะ
แล้วทำไมมุมหมุนอย่างเงี้ย
เอา
มึงว่ายังไงกับไอ้คนข้างบนวะ
มันขับฮอมามันขับฮอมา
ไอ้เหี้ยมันหลบ เอ้ยโดน
ไอ้ยังมันลงละ ไอ้เดี๋ยวมันต้องมาเกิดแถวนี้แน่เลย
เอ้ยต้องมา
โอ้ย
เอ้า เจอแล้วเจอมาแล้ว มันกำลังวิ่งมาฆ่าเราบูม
มันแค้นมันแค้นมันแค้น
แก๊สมาแก๊ส
ดักคิวมันไล่คิวมัน
มา
บอกไอ้สัตว์พวกมึงทำห้องกูเตียก
จัดการมัน เฮ้ยมันสไลด์มันสไลด์มันสไลด์
กาโก้กาโก้
หลบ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 
เฮ้ยโอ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 ้ย
ไอ้เรายอมโดนตำรวจยิงตายกันดีกว่า
มันมาอีกแล้วพี่มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
ไหนวะไม่ได้ไหม
มาอีกแล้ว
เฮ้ยเรามาตายคู่กันก่อนนี่ respawn respawn มา ลบ
ไอ้เราฆ่ามันต่อพี่ฆ่ามันต่อ
ข้างหน้าข้างหน้าพี่เกิดอยู่ข้างหน้ามาเลยเนี่ย เดี๋ยวเป้าหมายแล้ว
สนุกจริงๆเลย
เฮ้ยเหมือนมันกำลังเล็งเราอยู่นั่นไงมันเล็งเราอยู่จริงๆด้วยไอ้เหี้ย
แต่ว่า
เดี๋ยวกูเห็นมันแล้วกูเห็นมันแล้ว โผล่มาเลยมึง เฮ้ยช็อต เอารถเอารถ รถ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  บูมพี่มีรถนะบูม อ้าวตายแล้ว บูมรถ
มาแล้วมาแล้ว
ตามมา
เราต้องได้บายมาแล้วพี่
เราต้องฆ่ามันจนมันงอแงจะมันต้องพิมพ์ร้องขอครัวกันออกมา
ยิงมา
ไหนวะ นี่ข้างหน้าข้างหน้า
พี่มันวิ่งหนีมันวิ่งหนีมันวิ่งหนีเรา
เหลีย
แจ๊
เกิดยักษ์มันเกิดยักษ์
มันเกิดอยู่หลังเรา
ไหนไม่ใช่คนละตัว
เอาละ
ไอ้นั่นเจอแล้วหลังเรา
มันอยู่หลังเราไปแล้ว ไป
ระดับนี้เราต้องไปหาโจทย์เพิ่ม นายหัวชมพูมาเจอกันแล้ว ว่าไงเพื่อนไอ้ช่วยกูด้วย ถ้าเป็นภาษาใต้เนี่ยเขาจะพูดว่าอะไรครับ
อยู่ไหนวะ เอ็ดแม่ มันไล่ย่ำกูแล้วเอ็ดแม่
อะไร
มันไล่ติ้มกูแล้ว
ไหลติมเฮ้ยมันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง
เนี่ยมันอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนมันอยู่ข้างล่างลงไปยิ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 ง
นี่มันหลบ ไปอ่ะนะ โอ้ยมันมีเพื่อนมันเจอแนวรูป
ไอ้เหี้ย
2 2 2 2
ต้องการจะทำสงครามไม่ใช่ไหมไปแล้วพี่เกม
เอ้ย ได้เลย
สงครามเริ่มขึ้นแล้ว The Battle Begin
เฮ้ย ดูประตูมีกินบูมเปลี่ยนเป็นระเบิดไปดิ
ได้
ไอ้พี่เป็นปืนกลเองน้องชาย
ไฟเดอร์
เอ้ยไม่โดน เอ้ย เดี๋ยว โมโรตอไอ้เหี้ย
น้อยแน่
ต้องฆ่ามัน เฮ้ยมันอยู่ข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้ากูเจอมันแล้ว เบียมไอ้สัตว์ตายคารถเลยโดนระเบิดใครวะ โดนระเบิดใครวะ
มันไม่รู้เหมือนกันนะผมยิงหัวมันไป
อะไร
เห็นในเคสที่ผมถือว่าใช้ปืนเนี่ยไม่โคตรโหดเลย
ไหนเฮ้ย
เฮ้ยใครยิงใครยิงใครยิง
อุ้ย
ไม่นะพี่เจม
เอาว่ะมันไม่จบมีอีกหนึ่ง หาอยู่ แอด
คุณโดนตำรวจยิงตาย
อ๋อ เจออยู่
ไม้
ปีมโดนหนึ่ง
sniper elite sniper elite ไปไหน
เอาไปโดนมันโดนแล้วชนดิ
วิ่งเหรอวิ่งเหรอ
มันวิ่งหลบไปแล้วมันวิ่งหลบไปแล้วหลบ
ไปแล้วไปแล้ว
เข้าที่กำบังก่อนเรา ชื่อ
เทคโอเวอร์
เทโค อยู่ไหนวะ
กำบังกำบัง
sniper elite เลย
สนุกวะเนี่ย
ว่าไงดอกเบา
นี่มันเกม GTA แน่หรือวะ
ว่าไงดอกเบา เอาของมาไหม
เฮ้ยมาแล้วมันมาแล้วมันขับรถ
เฮ้ยมันขับรถมาเลยไอ้เหี้ย
มาขับรถมา
RPG นี่นะมึง
ไอ้ มันปาระเบิดอะไรกูไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้ยูวันละไฟ
ยวนนะไฟ ไอ้บูมตรงนี้มีฮอด้วยเว้ยเพียบเลยบูมเว้ย
นะ เฮ้ย เฮ้ยเยี่ยมไปเลยพี่
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ เราต้องทำสงครามกลางอากาศมันไอ้เหี้ย
โอ้ มันต้องบอกว่าเหนือความคาดหมายแน่ๆเลย
เหนือความคาดหมาย นี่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 
อ๋อที่มันมีปืนอ่ะ
อุ้ย นี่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 
คันนี้ใช้ได้วะ ขับเลยขับเลยพี่ขับเลย
ได้เลย
เดี๋ยวผมขึ้นยิงจากตรงนี้เอง
มันเอาปืนยิงได้เปล่า
ยิงได้ยิงได้ยิงได้ปืนคนหนักด้วย
อ๋อละ
เฮ้ย
แต่มันขึ้นมาถูกเลงวะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเราควรโดดลงกว่าบูม
โดนไปแล้วพี่
โดดจริงๆ ตัวเขาหมุนติ้ว
ลางไม่ดีอีกแล้ว
เราถูกยิงไม่ได้ เราต้องใช้เส้นสายไปบูมพี่รู้แล้ว
นะ
เนี่ยเราต้องลงทุนก่อนที่จะเจ็บ กดโทรไปหาเลสเตอร์และน้องชายบอกให้ตำรวจอย่าเพิ่งจับมาจับเราเว้ย
ทำไมวะ อ่าฮะ
ตำรวจไม่จับเราเราก็มีข้อได้เปรียบแล้วแฮนดิแคป you know
What's going on?
บูมรู้สึกว่าตอนนี้มันแยกกันอยู่ว่ะ
อยู่ไหนวะ ใช่แล้วนี่แหละ
นี่แหละเราต้องไปเก็บมันทีละตัว
ถือว่าเป็นจุดอ่อนของพวกมัน
เฮ้ยเอาเว้ย เราไปเอาขามอไซค์ของแรงเรามาดีกว่า
เฮ้ยมันอยู่นิ่งๆตรงร้านด้วยเห็นเปล่า
เห็นละเห็นละ ถล่มร้าน <laughs> ถล่มร้านให้แตกไอบริการส่งรถอยู่ไหนวะ ส่งรถ
ฮะ ผมว่าเราใช้รถคันนี้ดีกว่า
อันไหน
What you need, boss?
ได้เลย
นี่ไง ไปเลยพี่
ได้เลย
แกงเวสป้า
เอา <laughs> บูพี่ต้องขับว่ะเอ้ยบูขับก็ได้
ขึ้นไปเร็วขึ้นไปเร็วพี่ เอาละ เอา
อ๋อนี่อะไรเนี่ยมันดมไข่กว่ารู้สึกว่ามันเอาฮอมาว่ะ
คืออะไรเลย
ไม่ใช่คนละคนคนละคน
จริงเหรอ ถ้ามันเอาฮอมาถือเป็น ความอ่อนแอของมันเอง
อ่อนแอแพ้ภัยธรรมชาติ มันอยู่ไหนวะ
เฮ้ยกูมาหามึงแล้วเพื่อน
ไปไหนแล้ววะ อยู่ในร้าน
ผมว่ามันต้องอยู่ในร้านเนี่ย
มันอยู่ในร้านมันอยู่ในร้าน เอ้ยตำรวจอะไรมา ตำรวจบูม
ฮะ
เดี๋ยวตำรวจอุ้ย ตำรวจแม่งยังเถื่อนเลย
กูอยู่ในร้านซุปเปอร์มาร์เก็ต
ซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วเข้าไปทำไมมาซุปเปอร์มาร์เก็ต
เอ้ยนี่แหละเขาเรียกว่าอะไรว่าไอ้เหมือนกับเป็นป้อมปราการเลยพี่
ไอ้บูมมันตามมึงไปแล้วมันตามมึงไปมันอยู่นอกร้านไอ้เหี้ย
ไอ้กูยิงมันอยู่
ยิงยิงยิง ออกมาได้ไหมเนี่ย
เนี่ยกูกำลังยิงตำรวจอยู่ในร้านเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งยิงโคตรง่ายเลย
ได้พี่มารับแล้วน้องชาย
มันเข้าในทางเดียวพี่
ได้เลยเดี๋ยวพี่เคลียร์ข้างนอกก่อน มาออกมาพี่มาแล้ว มา
แป๊บนึงผมกำลังยิงพวกมันอยู่
กูยิงสกัดข้างนอกกันเร็วเร็วเร็ว
เอานี่มึงนี่หว่าไปเร็ว
ไปเลยหนองเป้า
เฮ้ยไปอยู่ตรงนี้ไปอยู่ตรงนี้บ้าไปแล้วบ้าไปแล้ว
ไหนไหนเอ้ย ได้ เดี๋ยวละ อะไรนักหนาในตำรวจ
มัน ต้องแยกให้ออกระหว่างเรากับตำรวจแน่ๆเลยพี่เอ๋ย
ไอ้ตำรวจจะโดนตำรวจไล่อยู่
ผมกำลังหนีตำรวจ ตำรวจมาไล่แล้วจ้า
เราสวมรอยสวมรอย
นี่แน่
มันยิงมันไม่โดนเลยวะ
ยิงมัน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 กูกำลัง
ไอ้นี่ไอ้เหี้ยไม่ขับรถพีชีพ
แล้วนี่คือเหี้ยอะไร
ไม่ขับรถมันพีชีพ
เราถูกวางซ่อน
ไอ้มอไซค์คันนั้นมันเท่ว่ะ
มาแล้วพี่
มันจริงๆ เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้า มาแล้วมาแล้ว
ไอ้เวทยิงกูอย่าแข่ง
ไอ้ไม้ก็มา แผนเก่าไม่ได้ผลหรอก
ไอ้ รีมันยังไงล่ะเขาเรียกว่าปืนแบบ double
มีคันไอ้เหี้ยไหม
โซสตอมกะ
มีเสียงระเบิดอยู่ข้างหน้าไอ้บูมบูมจอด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  เอารถดับเพลิงไปฉีดมัน รถดับเพลิงไปไล่ฉีด
พี่ขับเลยเลยผมยิงให้
ได้เลยได้เลย
หลีกไปตำรวจเวร
อยู่ไหนวะ
เอาเลยพี่ไปเลย เดี๋ยวผมยิงให้เอง
คนยิงมาแล้วอ๋อคลิกขวา เอ้า sniper ยิงตาย เอารถชนเลย
ไอ้มันยิงบาสุก้าเรามาหากูเลย ไอ้พวกนี้มันก็แค้นเรานี่หว่า
ใช่
อยากว่าเราไปตามฮอมันแตก
ภาษาใต้เวลาเขาโกรธแค้นมันต้องพูดว่ายังไงวะ
ยันแม่งกูวิบเลยกูวิบแล้ว
กูวิบแล้ว
กูวิบแล้วดิยันแม่ง
มันเป็นแปลว่าอะไรกูวิบแล้ว
เอาวิบไปว่าโมโหเครียดวิบกูวิบเลย
โอ้ อันนี้มันระเบิดตำรวจ
นั่นคือเหี้ยอะไร
เฮ้ยแล้วทีนี้เราต้องใช้แผนล่อแผนซ้อนแผนเอาบูไปกันดิพี่ไปคันหนึ่ง
ฮะ โอเคเลย
ไปเลย
ลงมาดิอีดอก
ลงมานี่อีดอก
มีด้านหลังเรามันจะประกบหลังเรา
เฮ้ยเราจะไปข้างได้
พี่ไปทางนั้นเดี๋ยวผมจะไปอย่างนี้
พี่ล่อไว้ก่อนอุ้ย มันเตรียมรถไว้เลยบูมต้องระวังหน่อยแล้ว โอ้ยมันเอาอ่ะมันเอาเหรอ
นี่แหละพี่ผมจัดการมาแล้วหนึ่งศพ
ไอ้ มันยังเหลือคันหนึ่งบูมยังเหลือคันยังเหลือคันอุ้ย มาช่วยพี่หน่อยกำลังเดือด
ผมกำลังวิ่งไปผมกำลังวิ่งไป
อะไร เอื้อยกูยิงโดนยิงหัวตาย่
ไม
มึงต้องแก้แค้นดิกู
หยุดจะได้เว
ได้ยินเสียงระเบิด
หยุดวิ่งได้แล้วมึงหยุดวิ่งแล้ว
ไอ้บูมโกยิงไอ้พิโชแล้ววะ
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้กูแค้น กูโกรธแค้น
โกรธแค้นนะอยู่ไหนวะ
ฮะ
อยู่ไหนแน่
นี่อยู่กลางถนนเอ้ยเดี๋ยวผมเจอมัน
ไปขึ้นมาแล้ว
ด้านหลังด้านหลัง
ไอ้เหี้ยทำไมมันยิงโดนกูได้ยังไงวะ
ไอ้เหี้ยแล้วมึงมาเข้าวิถีกระสุนกูพอดีเลยไอ้เหี้ย
อ๋อ กูคือพี่ขับไปโดนกระสุนบูม มันอยู่ไหนวะ
เขาเรียกวิธีซ่อน
ตุรุยมันตุรุย โอ้ยตำรวจ คุณ
ตังที่อุตส่าห์สะสมมาละลายกับวันนี้แล้ววะ เฮ้ยมันอยู่หัวมุมเลยมันอยู่หัวมุมมันจะดักยิงเรา
เอาระเบิดเอาระเบิดยัดไปก่อน นี่ฝาระเบิดยัด น้ำทาง ไอ้มันหนีมามันหนีเถอะ ไอ้มันโอ้โหแม่งเดอะแมทริกโคตรๆเลยเนี่ย
ไปไหนแล้ววะ
อยู่มุมตึก นี่ไง โอ้ย sniper พ่อมึงดีดี
กูโดนตำรวจยิงตาย
น้องบ้าวพี่มาแล้ว มา
ไอ้เหี้ย กูกำลังปลดสายเลยไป
ตำรวจ
ไปเลย
ได้เลย รู้สึกว่าตอนนี้มันแตกคอกันแล้วไอ้คนหนึ่งมันเข้าบ้านไปแล้ว
มันแตกคอ
มันเหลือคนเดียวแล้วมันปัดแล้วเว้ย ไม่สู้เราแล้ว ไอ้เหี้ยวะ
ไอ้
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะ ถ้าเป็นภาษาอีสานนี่เขาเรียกว่ามองเท่งเลย
ก็ซีเรียวว่ะ
ซี่เลี้ยว ไอ้บูมมันเอารถเข้าไปแต่งว่ะบูม
เฮ้ยถ้าเราเอาซีโฟไปวางหน้าแต่งแล้วมันออกมามันก็จะสูญเสียทั้งรถแต่งของมันนั่นแหละ
เฮ้ยมันกำลังจะเข้าอู่บูมมันนี่แล้วมันกำลังจะเข้าอู่
กูโดนตำรวจยิงตายอยู่
เดี๋ยวกูจะขับเข้าตามไปด้วยไอ้เหี้ย
มึงเกิดอาการบั๊ก
เอาไม่ได้ว่ะโถมันหายไปก่อน แม่งเอ้ย
ไอพี่วางระเบิดไว้หน้าบ้านมัน
ได้เนี่ยพี่วาง
เวลามันออกจากอู่ปุ๊บแล้วก็ตุ้มแม่งเลย
<laughs> มึงแต่งอะไร
อย่าเดินเข้าไปใกล้นะตรงนั้นระเบิดอันตราย
ได้เลย
มึงแตกเลยสัตว์
แม่งของรู้ว่าแล้วกูลื่นล้มเนี่ย
กูรับประกันเลยออกมามึงบึ้มแน่
มันเห็นแผนที่ป่าวว่าถ้าเข้าไปข้างในอ่ะ
ไม่เห็นนี่รู้สึก
อ๋อแล้วรถหาย
แต่มันออกมาแล้ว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 
เอาแล้วมันวาร์ปมาตรงนี้ได้ไงวะเฮ้ย
อะไรไอ้เหี้ยมึงไปไหน ไม่
โน้ ไอ้เพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมา
เพื่อนมันมาเพื่อนมันมาเพื่อนมันมา
ไอ้ โอเคครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับใน GTA V ในวันนี้นะก็ผมกับคุณบูมนะป่าบูมก็ต้องจากลาคุณผู้ชมไปก่อนนะก็ก่อนจากกันนะครับก็ขอบพระคุณนะครับสปอนเซอร์จากทาง G2A.com และทาง NVIDIA มันเป็นอะไรกับกู
กูปาใส่หน้าเลย
เอาไปคืน เฮ้ย โอ้นะก็ขอบพระคุณทุกท่านนะที่เข้ามารับชมนะไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้
บ๊ายบายครับ
ไอ้